ภาพลักษณ์ที่ออกมาในลักษณะที่ตลกนะครับหรือขบขันหรือรุนแรงนั้นเป็นภาพลักษณ์ที่เราไม่อยากสื่อออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจถึงต้องคิดให้ได้ พี่น้องตำรวจเนี่ยนะครับใช้โซเชียลมีเดียได้นะครับแล้วก็ใช้ได้จริงๆนะครับแต่อยากให้คิดก่อนโพสต์คิดก่อนแชร์มีความระมัดระวังนะครับสื่อสารภาพลักษณ์ที่งดงามที่สง่างามสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนได้นะครับเป็นภาพที่สำนักงานแห่งชาติอยากจะสื่อสารออกมานะครับ
เป็นข้าราชการตำรวจผู้รักษากฎหมายจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีผลทั้งบวกทั้งลบ ถ้าตัวเองทำตัวไม่รอบคอบ หรือไม่เกิดความเป็นธรรมหรือเกิดความเสียหาย ย่อมส่งผลเสียต่อตัวเขาเองแล้วก็ต่อองค์กร
ตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมาย พึงต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยง ไม่เป็นผู้กระทำความผิดเสียเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลข่าวสารที่ผิดหรือละเมิดต่อกฎหมาย หรือละเมิดต่อหน่วยงานหรือบุคคลอื่นตำรวจจึงต้องให้คิดเป็นต้องรู้อะไรควรอะไรไม่ควร เพื่อประชาชนเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาต่อตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง
อยากให้เพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับรู้เท่าทันเทคโนโลยีเพราะเราเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยเราต้องรับผิดชอบมากกว่าพี่น้องประชาชนมากกว่าปกติที่เราควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เกิดความรอบคอบทุกครั้งก่อนที่จะแชร์หรือก่อนที่จะโพสต์ต่อ
เจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะยิ่งตำรวจเราเป็นผู้รักษากฎหมายนั้น ต้องระมัดระวังมากกว่าคนธรรมดาด้วยซ้ำไป ต้องฝากไว้นะครับ ประการสำคัญจริง ๆ แล้ว เทคโนโลยีทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งสิ้นครับ เราต้องรู้เท่าทันและเข้าใจมัน ถ้าเรารู้เท่าทันมันแล้ว ใช้ประโยชน์จากข้อดีนั้น สื่อสังคมออนไลน์จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการรับราชการของท่านทุกคนครับ